ชวบแฮปแฮปแฮป วันนี้บอกเลยเพื่อนๆจ๋า นางฟ้า เข้าบ้านจ้ะ มือเดียวป้ายแดงเพื่อนๆ
ครับ
แปดหมื่นโลนะครับวันนี้เราอยู่กับน้อง X นะครับแล้วก็น้องโดโดวันนี้เขียวเดี่ยวซับนะ
ครับผม
ส่งไปกี่คันสองคันเงินสด
สองคันเบาๆ
ใสๆนะ วันนี้นะครับก่อนรับชมคลิปนะครับสถานที่ตั้งเลยไหนจ้ะน้อง X
ถนนเลียบทางด่วนอำนวยผลจากธนบุรีพี่เดี๋ยวตรงเสากิโลเมตรที่สองร้อยหกสิบไม่ไกลไม่ไกลครับผมพระรามสองมันจะเพิ่มได้
วันนี้บอกเลยเรามีอะไรจ๊ะ
Suzuki Carry ปี สองพันสิบห้า มือเดียวป้ายแดงครับพี่
แจ่มๆเลยนะน้องเอกนะ
ครับผม
อย่างที่น้องเอกบอกนะฮะเพิ่มว่าตอนเย็นก็จะดีเลย์นิดนึงนะเพื่อนๆนะอีกสักครั้งหนึ่งนะครับผม
ใช่ ครับผม
วันนี้เรามีเป็น Suzuki นะครับ Carry นะเพื่อนๆนะ หัวเดียวสวยๆเลยปี สองพันสิบห้า มือเดียว ป้ายแดง แปดหมื่น โลจากศูนย์บริการเลยเพื่อนๆจ๋าลำดับที่หนึ่ง
ชเวแม่
แล้วบอกเลยแต่งมาน่ารักมากๆขอดูเอกสารนิดนึง
ครับผม มาครับพี่เล่มทะเบียนใช่
ลำดับที่หนึ่ง ดูมากไม่ได้นะครับมันเป็น พี ดี พี คำว่าลำดับหนึ่งแล้วกันเพื่อนๆนี่ฮะอย่างสวยเลยนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้าเก้า นะเพื่อนๆนะ สวยๆเลยนะครับแล้วก็เป็นเบนซินด้วยประหยัดน้ำมันนะครับแล้วก็มี แอล พี จี อยู่ที่ใต้ท้องด้วยนะครับ บอกเลยเจ้าของทำมาสวยอะจริง แทบจะไม่ใช่ Carry แล้วดูสินะครับเอาแค่ล้อแม็กเนี่ยเวลนะ ยางใหม่เลยเพื่อนๆจ๋า ดูเลยฮะ คุ้มค่าคุ้มราคานี่มาจากโชว์รูมเลยนะ
ครับผม
ยังไม่ทันจะล้างเลยเพื่อนๆนะอาจจะเลอะบ้างเล็กน้อยนะนะครับ เจ้าของเก่าบอกมาว่าล้อกับยางเนี่ยเบิกมาใหม่นะครับพร้อมกับคอกสแตนเลสด้วยชุดนี้เนี่ยทำไปร่วมประมาณเกือบหมูต้องมีเกือบห้าหมื่นนะ ให้ไปด้วยเลยนะครับ ยางแรม ดูภายในซะก่อน คือเหมือนซื้อจอดที่บ้านนะครับแล้วก็ไม่ได้ขนอะไรครับดูยางอะไหล่ซะก่อนล้างมานี่เงาดำสะอาดเลยอ่ะขอดูท้ายหน่อยดีกว่า ที่เปิดยังสแตนเลสเลยอ่ะน้องโดโด้จ๋าล็อกสองชั้นนะนี่หนึ่งชั้นนี่สองชั้นนะครับ
ความปลอดภัยครับผม
เพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินนะเพื่อนๆนะ อะไรจะเดิมขนาดนี้นะครับนี่เลอะเฉยๆนะ ไม่ได้มีอะไรวางหนักเลยอ่ะแล้วก็คอกสแตนเลสนะครับตัวนี้สามารถ
ถอดได้
ถอดได้นะโอเคแล้วก็หลังโค้งหลังคาสวยนะ
ครับผม
กูเดี๋ยวเพื่อนๆสแตนเลสเนี่ยเท่าไหร่ครับเนี่ย อ่ะปิดท้ายเลย สวยชินๆกันเลยทีเดียวเชียว เนี่ยฮะหลังคายังสวยอยู่เลยเพื่อนๆบอกเลยแสนกว่าบาทปีสิบห้า หาไม่ได้แล้วรีบเอาไปใช้นะจ๊ะที่รัก ขอดูภายในหน่อยครับน้องโดโด ภายในบอกเลยว่าส่งเข้าไปแห้ง
ประกวด
อะไรนะ
ประกวด
ขอบคุณมากน้องโดโดขับมาเมื่อกี้เป็นไงรถนิ่มไหม
นี่ครับ
ใช้ได้นะแมวนี่อาจจะดูมอมแมมไปนิดนึงนะเพื่อนๆนะโดโดนี่คือบอกเลยว่า
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วน่ารักมากๆนะครับนะครับอีกหนึ่งกำลังสำคัญของพีพีนะแผงประตูสวยสะอาดนะเพื่อนๆดูซะก่อนลืมบอกไปมี sub box ด้วยนะ
ครับผม
แอบมีแก้เหงาด้วยดูเบาะก่อนดีกว่า นี่ สวยสะอาด
ใช่
เอาจริงๆนะไม่ใช่รถส่งของแบบเนี้ยรถใช้ส่วนตัวเหอะ
จริงครับพี่
จริงๆพวงมาลัยโมโห
อารมณ์เหมือนรถตู้อะ
นะครับแล้วก็เรือนไมล์สวยงามสตาร์ทรถเลยดีกว่าน้องโดโด้ขอดูเรือนไมล์หน่อยแปดหมื่นโลเพื่อน โอ้โหสุดยอดปิดชึ่ง
แอร์กระแทกหน้าพี่
แอร์กระแทกหน้าดูดิ
ครับผม
นี่พัดลมฮาตาลีป่ะเนี่ย
ใช่
คอมแอร์ทำงานปกติดูซะก่อน แปดหมื่นสามพันสองร้อยโล ไม่ต้องถามนะไมล์แท้หรือเปล่านะครับขับรถไปเช็คศูนย์เลย
ใช่ ครับผม
นะครับผมหรือว่าโทรไปถามที่ศูนย์ก็ได้
จัดไปครับ
จะได้สบายใจนะครับ เอฟ ซี หรือว่าลูกค้าท่านใดที่ถามว่าไมล์แท้หรือเปล่าไปเช็คศูนย์ได้เลยจะได้สบายใจนะเอางี้ดีกว่าไมล์ไม่ตรงเอามาคืนดีกว่า
อ่า ครับผม จัดไปครับพี่
จะได้สบายใจเนาะโอเคไม่มีใครขายไปให้โดนด่าแล้วครับเพื่อนๆจ๋า
จริงครับผม
คอนโซลคอนโซลสวยนะ
ใช่
หัวกุ้งหัวเกียร์เรียบร้อยนะครับนี่แหละฮะ
ไปไป
เข้าบริการครั้งต่อไป เก้าหมื่นสอง อ๋อหนึ่งหมื่นโลนะคนนี้แปลว่าเปลี่ยน synthetic มานะหนึ่งหมื่นโลกระจกมองหลังบังแดด
ใช่ เพิ่งเปลี่ยนใช่ครับผม
หลังคาบุนี่ใหม่เลยปะเนี่ย
ไม่เอียมจริงๆพี่
รถส่งของจริงปะเนี่ย นี่ฮะโอ้โหสวยจริงๆนะครับแล้วก็เป็น อาร์ พี จี สองระบบนะเพื่อนๆนะปรับไฟเนี่ยขึ้นลงได้เป็นสามระดับนะไปดูฝั่งนู้นกันก่อนไปไฟท้ายใช้งานได้นะไฟสองทะเบียนก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับที่เหยียบเท้าสแตนเลสนะแอบมีท่ออีกใบหนึ่งเพื่อนๆ
แอบเบา
เจ เอส ใช่ไหม แม่น่ารักจริงๆดูนี่ซะก่อนแผงประตูสวยงามแอบมีเครื่องเสียง นะครับอันนี้เป็นสามทางนะ
ๆครับผม
แอบมี sub box ด้วยขอพี่ดูนิดนึงน้องโด sub box อยู่ใต้พรมนะ ดูซะก่อน
แบบเองเบาๆไอ้พี่
ไม่ถอดไปไหนนะจ๊ะให้ไปด้วยเลยนะจ๊ะ พี พี จัดให้ครับผม
ส่งของมันๆครับผม
พี พี จัดให้ส่งของไปก็ตึบตึบตึบไปนะเพื่อนๆนะคอนโซลฝั่งนี้ดูซะก่อน
อืม
นี่ ใช้ยังไงครับเนี่ย
แทบไม่ได้ใช้งานเลย
แปดหมื่นโลเพื่อนเอ๋ยดูซะก่อน พี่ว่านึกออกแล้ว คนขับกับคนนั่งเนี่ยนั่งยองๆขับรถไปด้วยกัน
และ
ก้นก็ไม่นั่งหลังก็ไม่พิงนั่งยองๆไปท่านี้
น่าจะเมื่อยนะครับพี่ เมื่อยน่าดูเมื่อยน่าดูครับผม
<laughs> หยอกหยอกหยอก ไฟส่องแผนที่ใช้งานได้นะครับแล้วก็ หลังคานี่ยังสวยนะดูสิ โอ้โหคอจะปวดหลายงอเหลือเกินดูดิฮะดูความเดิมนี่เพื่อนๆจ๋า เนี่ยฮะ อะไรครับเนี่ย ขอดูห้องเครื่องหน่อย ก่อนไปห้องเครื่องเพื่อนๆภาษี หกแปดใช้ยาวถึงปีหน้าไปเลยเสียงดังทำไมเนี่ยเจ็บคอแล้วเนี่ย ตื่นเต้นเหลือเกินปิดไฟหน้าหน่อยฮะ น้ำตาจะไหล ดูนี่ซะก่อนนะแผ่นเพจนะหม้อลมเบรกนะ พวกขาปั๊มต่างๆนานาเนี่ยเม็ดแต้มสีเนี่ยยังอยู่ครบเลยนะเพื่อนๆนะ ดูซะก่อนว่านงว่าน้ำนี่เดิมไปไหนครับเนี่ย น้ำตาจะไหลจริงๆนะ ขาเขอเดิมสนิท มิตรสหายเพื่อนๆจ๋า มาโยนโฉมหน่อยน้องโดโด้ยิ้มหวานเชียว มีสปอตไลท์หน้าอีกพูดแล้วเพื่อนๆนะเมื่อกี้ลืมเปิดนะครับ มาแล้วจ้ะมาแล้วจ้ะ ซูซูกิปีสองพันสิบห้าเพื่อนๆ บอกเลยว่าอย่างสวย อย่างแหลม สวยอ่ะนะครับ ดูสิฮะ อย่างแหลมก็เลยทีเดียวเชียว แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ
ครับผม
อย่างแหลมน้องเอ็กซ์ วันนี้มีกองดินหน่อย
ครับผม
รีวิวธรรมชาติเลยวันนี้
ครับผมหนึ่งแสน ไปต่อยอดธุรกิจก็ได้พี่หรือว่าจะขับเล่นก็ได้นะเพราะว่าทรงเขาเหมือนมีทรงมาอยู่แล้ว
คือบางทีนะจะเป็นรถคันที่สองสามนะ
ถูกต้อง
ไม่อยากให้รถเก๋งเลอะนะครับไม่อยากให้กระบะเป็นรอย
ใช่
ก็ซื้อแบบนี้แสนกว่าบาทปีสิบห้า
ครับผม แล้วทรงแบบ
สวยๆแม็กไลเนอร์ก็เรียบร้อยมีข้อสแตนเลสนะครับมีล้อแม็กยางใหม่ด้วยภายในสะอาดมากอย่างที่เรารีวิวไปเมื่อกี้เนาะ
ครับผม ใช่ ต้องไปครับพี่
มาติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับจะห้าหมื่น sub แล้วมีแจกของเลยครับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อน
ต้องครับ โอเคครับพี่
สวัสดีจ้ะ